เอาละครับสวัสดีผู้รอดชีวิตทุกคนนะครับวันนี้อยู่ด้วยกันกับผม SmartMonkey และคลิปโปเกมอนโกเช่นเคยนะครับผม สำหรับใครที่ยังไม่กดถูกใจ subscribe รบกวนกดให้ด้วยนะครับกดแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะมาทุกคนนะวันนี้เป็น Community Day ของเดือนสามนะครับเดือนมีนาคมนะครับผมก็เป็นตัวแซนนะฮะมาทั้งร่างอโลล่าแล้วก็เขตของคันโตเนาะมาทั้งสองร่างเลยนะครับแปลว่าวันนี้เราจะได้ shiny ถึงสี่ตัวเลยนะครับผมสี่แบบเนาะผมยังไม่ได้ซื้อตั๋วเลยนะครับดีใจด้วยคุณได้โค้ดแล้วนะครับนี่นะครับผมโค้ดที่ผมบอกนะครับนี่นะได้ที่ฟักอันนึงนะครับผมรัวอันนึงแล้วก็ incense อันนึงนะฮะใครที่มาเล่นวันนี้แล้วก็ทำกิจกรรมกับผมนะก็จะได้โค้ดนี้ไปเติมเพื่อให้รับของนะครับผมผมขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะฮะซื้อบัตรก่อนนะฮะกิตตี้แอนกาเซียเหรอฮะซื้อเลยนะครับสักครู่นะ เรียบร้อยครับตั๋วมาแล้ว quest ยังไม่มานะครับว่าตอนนี้เวลายังไม่ถึงนะฮะโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาต set up นิดนึงนะเดี๋ยวขออนุญาตเดินไปแถวที่ผมจะเริ่มเล่นนะฮะผมไม่ได้เคลียร์มอนเลยทุกคนสังเกตไหมผมต้องนั่งเคลียร์มอนก่อนนะฮะ ผมต้องนั่งไล่ลบทิ้งนะเมื่อวานมีคนมาคอมเมนต์บอกว่ามีวิธีหาศูนย์ดาวนะครับมันใช้ไม่ได้นะนายไปเอามาจากไหน ผมต้องการหาไอ ตัวที่ผมต้องการนะแบบศูนย์ดาวแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ ไอ วี ศูนย์นะเออผมสะสมนะฮะใช้ไม่ได้นะครับ ใครรู้ก็คอมเมนต์มาหน่อยนะครับผมต้องการมากๆเลยนะมีวิธีเช็คหรือเปล่านะผมไปหาใน community เขาก็ไม่มีบอกนะว่าเช็คยังไงนะฮะ โอเคผมไม่พอทุกคน ห้าสิบช่องไม่พอครับสามดาวมีดีๆบ้างไหม ผมต้องเคลียร์ตัวทิ้งเยอะเหมือนกันนะฮะเนี่ย มีรูแทงเอ่อพวกนี้ดีเหรอฮะทำไมผมเก็บไว้นะ อืมทิ้งเลยฮะไลโคเก็บไว้มิวแทงทิ้งฮะ เอ่อทิ้งครับ นี่ทิ้งฮะมิวแทงก็ทิ้งฮะจีราฟทิ้งครับทิ้งหมดเลยเต่างอนก็ทิ้งปีจู โอเคทิ้งหมดได้หมดเลยฮะ ได้ตัวเพิ่มแบบได้ช่องเพิ่มมาหน่อยก็ยังดีนะ โอเค ปั๊บ เทพิก ใช้ <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตลงไปตรงข้างล่างนี้แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวเจอกันนะครับผมอีกประมาณหกนาทีนะครับผมไปมาครับทุกคน สิบเอ็ดโมงแล้วฮะโอเคมาแล้วนะครับผมช้าไปนิดนึงนะเราจะต้องเริ่มเปิดน้ำหอมก่อนเลยนะฮะน้ำหอมจะอยู่ได้สามชั่วโมงเหมือนเดิมนะเดี๋ยวรอบนี้ผมเปิดสามชั่วโมงก่อนนะฮะไม่แน่ใจว่าจะได้เล่นครบหกชั่วโมงหรือเปล่านะวันนี้นะ quest แรกนะครับก็คือ power up สิบครั้งนะฮะจับสิบห้าตัวแล้วก็ make night throw นะฮะ quest วันนี้ไม่มีแล้วครับผมมีแค่สำหรับคนที่ซื้อบัตรพิเศษนะจับก่อนใช้ เดี๋ยวผมต้องรับบอลดำมาด้วยนะครับบอล Ultra Ball นะตอนนี้คือแบบไม่มีแล้วอะ <laughs> ตัวแรกผ่านไป shiny ยังไม่มานะจับสิบห้าตัวนะครับผม shiny มาสิผมรู้สึกว่าสีตัวอโลล่าสวยกว่านะฮะร่างธรรมดามันสีเขียวเลย <laughs> ไปทำอะไรมาตะไคร่ขึ้นเหรอโอเคตัวที่สองผ่านไปนะมาดูกันว่ากี่ตัวผมจะได้ shiny ใช้ สามตัวนะฮะยังไม่มานะครับผมเดี๋ยวเรามี power up สิบครั้งเนาะเรา power up ไปเลยแล้วกันนะฮะแป๊บนึงนะนี่มันใช้ เอ็กซ์ แอล Candy แล้วแต่มันเป็นสี่ดาวนะฮะ เป็นสี่ดาวนะผมแล้วเป็น lucky นะเราคุ้มที่จะอัพนะนะอัพไปเลยครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับผมคุ้มคุ้มนะครับโอเคนะครับคือถ้าไม่ใช่ตัวอย่างนี้ผมจะลังเลในการจะใช้เอ่อ เอ็กซ์ แอล Candy นะแต่นี่คือเดี๋ยวผมใช้ได้หมดเลยฮะรับรางวัลกันนะครับผม บอลสิบห้าอัน Shiny จะมาตัวไหนเนี่ยเดี๋ยวต้องให้บอลช่วยจับนะฮะเพราะว่าต้องทำ quest อีวง อีโวนะครับผมไม่แน่ใจว่าจะให้ อีโวทั้งสองร่างเลยหรือเปล่าเพราะว่ารอบนี้ Shiny มันมีสองร่างไงไอ้สองแบบอะเรียกว่าสองฟอร์มแล้วกัน <laughs> ไม่แน่ใจว่าต้อง อีโวทั้งคู่เลยหรือเปล่าใช้ ยังไม่นี่ครับผมตัวที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยต้องใช้ของในการช่วยจับด้วยใช้สับปะรดแล้วกันนะครับผม สับปะรดเริ่มหมดแล้วครับผมหลังจาก Event ใหญ่ไปนะฮะก็ใช้ไปเยอะเลยฮะแล้วก็ทิ้งไปด้วยนะตอนนั้นอย่างที่เห็นนะครับผมใช้ ทุกคนว่าร่างอโลล่าหรือว่าร่างคันโตจะมาก่อน คอมเมนต์ไว้เลยนะฮะ <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปเดินเล่นจุดอื่นกันนะฮะวันนี้ก็อย่างที่บอกนะผมมีโค้ดกิจกรรมให้นะมาดูกันว่าใครจะเป็นคนแรกที่ได้โค้ดไปนะครับผมใช้ ยังไม่นี่ครับผมมาเดี๋ยวเราเดินไปตรงที่มันเป็นเสาเยอะๆตรงนู้นก่อนนะครับไม่มีใครเปิด incense ให้เลยวันนี้มอทอไม่มีใครเล่นเลยเหรอฮะเข้าใจจังใช้ Shiny มาแล้วครับผมเป็นร่างอโลล่าก่อนนะฮะมีใครตอบถูกบ้าง <laughs> อโลล่ามาก่อนนะวันนี้นะครับผมเหลือร่างธรรมดานะเขตคันโตนะครับตัวแรกออกไปใช้เวลาประมาณห้านาทีนะครับสีมันท้องมันก็สวยดีนะแปลกๆนะครับผม Shiny เบิ้ลมาเลยเบิ้ลมาเลยไม่มานะครับผมอีกห้าตัวครับเมื่อกี้ได้ไปตอนตัวที่เท่าไหร่วะใช้ คือรอบนี้เราไม่สามารถนั่งเล่นได้แล้วนะครับเพราะว่าน้ำหอมนะครับผมปรับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วนะเขาก็คงอยากให้คนเริ่มออกมาเดินเล่นกันแล้วนะครับผมเพราะว่าที่ต่างประเทศจริงๆเขาก็ทำกันเยอะแล้วนะผ่านไปแล้วนะครับผมโอเครับรางวัลได้ดีจังเลยฮะวันนี้ผมพยายามจะเคลียร์เสาให้ได้มากที่สุดนะครับทุกคนเพราะว่าผมจะผ่านหน้าหนึ่งแล้วนะครับร้อย quest นะไม่แน่ใจว่าจะทำได้หรือเปล่านะครับผมว่าผมต้องใช้บอลช่วยหน่อยแล้วล่ะเอากระไบออกมาโอ้โหมันวิ่งมาน่ารักเชียว <laughs> ไม่ได้ปาออกมาจากบอลเหรอลูกนี่นะครับผมน้องแซนนะเป็นร่างอโลล่านะใช้ จะไกรูป <laughs> ร้อนมากๆเลย <laughs> สมเป็นหน้าร้อนประเทศไทยแล้วนะครับตอนนี้นะครับผมขออนุญาตเชื่อมบอลนิดนึงนะเพราะว่าเดี๋ยวต้องเคลียร์ quest นะครับผมตอนนี้เหลือจับอีกสามตัวนะฮะเรายังไม่เคยทิ้งเลยใช่ไหมเราดูได้เนี่ยว่าเราได้ Shiny ตัวที่เท่าไหร่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับตัวที่แปดนะเราถึงจะได้ Shiny นะครับผมไม่แน่ใจว่ามีน้องที่เป็นสี่ดาวหรือเปล่าอะโปเกเด็กนะครับผม สามดาวสี่ดาวมีตัวไหนบ้าง สี่ อนะฮะผมมี Shiny แล้วทุกคนนะมันเคยมารอบ Go Tour คันโตนะฮะอันนี้ trade มาจาก ไอ ดี รองนะครับผมนะ เดี๋ยว อีโวตัวนี้ได้นะครับผมลองหาสี่ดาวก่อนสิถ้าเราไม่ใส่เครื่องหมายเราสามารถอย่างนี้ได้นะครับแล้วก็ลงมาสี่ดาวไม่มีนะครับผมมีตัวไหนแจ่มๆบ้างไหมฮะ เก้าหนึ่งครับผมดีขึ้นมาหน่อยนะฮะแต่ว่าโจมตีไม่เต็มนะครับผม เดี๋ยว อีโวแซนตัวนี้ตัวหนึ่งก่อนนะครับผมโอ้มีเก้าสิบแปดเลยครับ Community Day นะครับสำคัญเลยนะอย่าลืมนะทุกๆเดือนนะครับเราจะได้บอลฟรีสามสิบลูกนะทุกคนอย่างน้อยก็มารับบอลก่อนก็ได้นะถ้าไม่มีเวลาเล่นนะครับผมปั๊บมา Shiny จาก quest มาสิ Shiny จาก quest มาโชว์ไม่นี่ครับผมผมต้องเล่นไปทิ้งไปนะเดี๋ยวผมต้องเดินทุกคนเห็นป่ะนั่งเนี่ยมอนไม่ค่อยเกิดนะ Community Day ด้วยซ้ำเนี่ยมอนเกิดน้อยมากเลยนะฮะเดี๋ยวไปรับบอลดำสักครู่หนึ่งนะฮะรับรางวัลกันก่อนนะ ได้ที่ฟักไข่นะฮะ จับอีกสิบห้าตัวแหละนะครับแล้วน่าจะ อีโวใช่ป่ะ อีโวสามตัวหรือเปล่าฮะหรือว่ารอบนี้จะบังคับให้ อีโวไม่ได้บังคับล่างนะครับผมก็ อีโวสามตัวล่างไหนก็ได้นะ transfer สิบตัวนะครับโอเคเรารอไว้ transfer แล้วครับผมผมเลือกหนึ่งดาวเหมือนเดิมนะฮะนี่นะพวกนี้ผมก็จะทิ้งได้เลยนะฮะทำไมผมไม่หาศูนย์ดาวด้วยก็อย่างที่บอกไปหลายรอบแล้วนะฮะถ้าสมมติว่ามันมีวิธีหา ไอ วี ศูนย์จะดีมากเลยครับศูนย์ดาวเนี่ยผมต้องหาแล้วผมต้องมานั่งดูนะทุกคนเพราะว่าผมเก็บ ไอ วี ศูนย์นะเนี่ยต้องมานั่งไล่เองนะอืมเสียเวลาอยู่อะนะเฮ้ยพวกนี้ตัวเก่าๆยังไม่ได้ทิ้งเต็มเลยทุกคน transfer ครับผมเรียบร้อยฮะสิบตัวตัวนี้เป็นร่างสองหรือยัง อืมยังนะฮะเป็นน้องแซนอีกร่างเมื่อก่อนร่างอโลล่าเนี่ยเราต้องฟักไข่เอาอย่างเดียวนะนะครับมันยังไม่มีให้จับตามธรรมชาตินะช่วงแรกๆที่ออกมานะเดี๋ยวนี้ก็หาได้แล้วนะฮะและยิ่งตอนนี้นะเป็น gen ของอโลล่าด้วยนะครับมันก็คงจะหาง่ายขึ้นแหละนะฮะเราต้องทำอะไรต่อ อีโวสามตัวจับสิบห้าครั้งขออนุญาตเดินไปตรงนี้ดีกว่านะมีคนเล่นเราเดินย้อนแบบนี้นิดนึงนะฮะพอดีเห็นคนเปิดเสาจริงๆวันนี้เปิด incense เล่นน่าจะดีกว่าการที่เปิดรัวหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันครับอะไรมันดีกว่ากันโบนัสวันนี้อ๋อวันนี้ฟักไข่ลดระยะทุกคนดีจังเลยนะเราเอาสิบโลได้ไหม สองจุดห้า นะครับผมเดินไปนะครับ สองจุดห้า โลนะเราเดินมาตรงที่เปิดน้ำหอมนี้นิดนึงนะครับหน้าร้อนประเทศไทยผมไปเล่นที่ห้างดีไหมตรงไหนดี ที่เดินตรงนู้นนั่งอีกพักหนึ่งนะเพราะว่าตรงนี้มีหลายเสาอยู่นะครับตรงนี้ได้หลายเสาเลยนะทุกคนผมจะต้องอีโวสามตัวนะ รับรางวัลกันก่อนนะฮะโอ้หกสามเก้าดีกว่าทุกตัวที่ผ่านมาแล้วผมก็ยังไม่ได้รับบอล <laughs> ผมพูดหลายรอบแล้วให้ไปรับบอลไม่ไปรับสักทีเดี๋ยวลืมอีกจบตัวนี้รับเลยโอเคครับต้องเข้ามาที่ shop นะครับผมอันนี้คือได้ฟรีทุกวันอยู่แล้วนะก็เข้ามารับได้ทุกวันนะไม่มีบอลก็อย่างน้อยก็มีให้วันละลูกสองลูกนะครับผมแล้วก็นี้นะรับได้สามสิบลูกนะทุก Community Day เลยนะแจกมาประจำแล้วแหละผมว่าน่าจะให้ตลอดแล้วครับแล้วก็จะมีกล่องพิเศษด้วยนะสำหรับ Community Day นะครับผมอันนี้เป็นกล่องสำหรับสายฟักไข่ตัวจริงสิบแปดอันน่ะโอ้เยอะมากคุ้มโคตรๆเลยว่ะอันนี้สำหรับสายตีบอสระยะใกล้นะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยตีกันแล้วจริงๆเปลี่ยนบัตรนี้เป็นบัตรรีโมทไปเลยก็ได้นะครับผมว่าที่เขาไม่ยอมเปลี่ยนเพราะว่าจริงๆแล้วเกมไม่ได้ออกแบบมาแบบนั้นด้วยทุกคนอยากให้คนออกมาเล่นไงก็บัตรรีโมทอาจจะหายไปในเร็ววันนี้หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับผมแต่ถ้าหายไปผมว่าคนน่าจะบ่นกันระงมเหมือนกันนะฮะใช้ไม่นี่ครับผมเดี๋ยวขออนุญาตให้บอลช่วยจับนิดนึงนะครับผมขออนุญาตไป อีโวสามตัวก่อนนะเดี๋ยวเราทำ quest ก่อนนะเมื่อกี้เรามีสามดาวใช่ไหมครับผมสำหรับคนขี้เกียจพิมพ์นะครับผมทำแบบผมได้เลยนะแล้วเราก็ ใส่ โชว์ออนะครับแล้วก็ สามดาวสี่ดาวก็ว่าไปนะครับผมจะ อีโว Shiny ไปเลยได้ไหมอะรอบนี้มันจะปิดคลิปแปลกๆไป <laughs> เก้าแปดไปก่อนฮะงั้นนะครับผม อีโวเก้าแปดไปเลยนะครับ เฮ้ยหมุนเป็นเบรกแดนเลยอ่ะโคตรเท่แซนแพนนะครับผมถ้าเป็นท่าอะไรอ่ะท่าไวนะครับผม Shadow Claw ใช่ไหมอันนี้เป็นไข่ที่เราได้มาจากสหรัฐนะครับผมเมื่อก่อนเราต้องฟักไข่อย่างที่บอกนะท่าสองนี่ไม่ดีท่าแรกนี่ดีเดี๋ยวขออนุญาตดูนิดนึงนะครับใช้คู่กับ Gyro Ball เหรอต้อง Ice Punch แล้วแหละแต่ก็เล่นยากหรือเปล่าครับทุกคน Ice Punch เป็นท่าน้ำแข็งนะครับผีกับน้ำแข็งที่ชนะคู่กันมีไหมเหมือนจะใช้คู่กันไม่ได้เลยครับผมเล่นยากมากเลยนะสำหรับแซนแพนร่างอโลล่านะครับตัวนี้แล้วกันฮะโวโวไปก่อนนะครับเรามีลูกอมค่อนข้างเยอะนะครับผม เฮ้ยมันหมุนคนละข้างกันทุกคนอันนี้หมุนด้านนี้ ส่วนไอ้ล่างนี้หมุนแบบแนวนอนเดี๋ยวผมโวให้ดูเลยนะฮะตัวนี้แล้วกันนะฮะเก้าหนึ่งนะครับผม นี่นะเมื่อกี้หมุนอย่างนี้ใช่ไหม อันนี้หมุนอย่างนี้ป่ะเออมันหมุนแนวนี้นะหมุนคนละแนวกันครับผมไอ้ยะมีกิมมิคเป็นเกมเก็บรายละเอียด <laughs> เรียบร้อยครับผมโวสามตัวนะฮะช่วงนี้ผมขออนุญาตให้บอลช่วยจับไปก่อนนะครับใช้ไม่นี่ครับผมใช้ ไม่นี่อีกแล้วครับคือวัน Community Day เนี่ยนอกจากเราจะออกมาเจอมอนเยอะแล้วเนี่ยมันจะเคลียร์ research ง่ายครับผมส่วนมากจะเป็นการจับมอนตัวนั้นสามตัวอะไรอย่างนี้นะครับมันก็จะเคลียร์ง่ายนะถ้าผมปิดโปเกบอลพัดเนี่ยไม่ให้ช่วยหมุนเสาผมจะสามารถ control เรื่องของเอ่อการหมุนเสาได้ดีกว่านี้นะฮะแต่อันนี้ผมเปิดช่วยนิดนึงนะเพราะว่าเราอีโวอยู่นะครับผมโอเคไปหน้าสามกันเถอะนะฮะ อือหือ Shiny จาก quest ครับมาไม่ทันตั้งตัวเลยนะครับผมห้าหนึ่งแปดไม่ดีครับผมไม่ดีนะ ไอ วี น่าจะไม่ดีเท่าไหร่นะครับอันนี้ให้โยนเกตเคิร์ฟโทอินโลหรือเปล่าหรือว่าสามรอบเฉยๆนะ Shiny จาก quest ครับผมผมได้บ่อยเหมือนกันเนาะ <laughs> คลิปที่แล้วก็ได้ฮิโนฮาราชิไปใช่ไหมฮะ ไม่ดีครับผมได้ครบทั้งสองอันแล้วนะครับทั้งร่างของอโลล่านะครับผมและร่างของคันโตนะเรียบร้อยนะฮะ transfer อีกสิบตัวเคิร์ฟโทไม่อินโลนะครับแล้วก็อีโวแซนอีกตัวหนึ่งนะฮะเราจะต้อง transfer สิบตัวนะครับผมผมหาหนึ่งดาวและสองดาวนะฮะอันนี้จริงๆขี้เกียจพิมพ์ก็ทำแบบเมื่อกี้ก็ได้นะแต่อันนี้มันไวแป๊บเดียวนะมันไม่ยากนะผมหมดแล้วทุกคนได้แค่สี่ตัวเองนะฮะไหนดูที่ศูนย์ดาวมีกี่ตัวต้องไล่ดูอ่ะทุกคนแปดหนึ่งห้านะครับผมตัวแรกของเรานะ รับรางวัลตรงนี้กันก่อนโอ้ยโยนสาม curve เราจากมอนนี้ก็ได้นี่หว่าทำไมผมไม่นั่งเล่นก่อนไม่นั่งเล่นผมจะโยน curve ได้เหรอสาม curve เกตเนี่ย เออยังได้อยู่ <laughs> เดี๋ยวเดินวนไปนะครับผมเป็นเดินวนไปนี้นะเราไปโผล่หน้าตรงอาหารกลางนะครับแล้วก็วนไปตรงริมนู้นนะครับช่วยจับหน่อยจ้าขออีโวก่อนนะโอ้โหมาอีกแล้วทุกคนมาจากการใช้บอลช่วยจับนะตัวนี้แล้วกันโวโวไปนะฮะเป็นท่า Night Slash เหรอฮะท่าค่อนข้างดีนะใช้คู่กับ Mud Shot น่าจะดีนะครับผมน่าจะเป็นท่าไวมากๆเลยครับอาจจะใช้เล่นลีกล่างได้นะฮะขอดูนี้นิดนึง Metal Claw น่าจะเป็นท่าช้านะครับน่าจะต้องใช้ Mud Shot นะครับผมเล่นลีกสองพันห้าไม่คุ้มเท่าไหร่หรือเปล่าวะต้องเล่นลีกพันห้าแน่เลยทุกคนรับรางวัลกันนะครับ quest หน้าสุดท้าย คืออะไรรับรางวัลอย่างเดียวเหมือนเดิมนะฮะ แล้วเขาจะแจกสองร่างเลยป่ะเพราะว่ามันมีทั้งอโลล่ากับคันโตอ่ะไอ quest รางวัลนี้น่าจะแจกแบบที่เป็นคันโตผมว่านะเดา ปั๊บนี่ไงนะครับแซนร่างธรรมดานะครับผมคันโตฟอร์มนะฮะแล้วก็ดูหน่อย ไม่ดีเลยฮะทิ้งไปเลย Shiny ออกมาจาก quest ซีร่างสองก็ได้เอาอยากเห็นอยากเห็น โชว์มาหน่อย นี่เป็นครั้งแรกหรือเปล่าฮะที่ผมเห็นแซนตัวนี้ในป่านะครับผมในป่าใหญ่นะ น่าจะเป็นครั้งแรกที่เราได้จับมันนะฮะ เพราะงั้นเรามาจากการฟักไข่ไงเราไม่เคยเห็นเขาในแบบรูปแบบการจับอย่างนี้เลยนะครับผม quest เราหมดแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวขออนุญาตไปเดินเล่นตรงนี้นิดนึงนะฮะตามหาผู้โชคดีด้วยนะโอ้โห shiny จาก quest ครับผมสูงกว่าทุกตัวเลยห้าสี่หนึ่งคือสูงมากนะครับผมร้อย shiny หรือเปล่า <laughs> โอ้โหไม่ครับผมแต่สูงอยู่ฮะเดินไป รอบตรงนี้แล้วนะสังเกตว่า ตรงนู้นนะครับผมผมไปทำ quest มาแล้วนะฮะตอนนี้เราได้มาทั้งหมดสี่สิบหกแล้วนะครับผมให้บอลเริ่มช่วยจับแล้วนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราไปหาคนเล่นโปเกมอนโกแจกรางวัลกันดีกว่านะครับผมมา เรามีโค้ดอยู่ในมืออยู่ไม่มากเท่าไหร่นะเดี๋ยวเราก็จะไปถามถามดูว่าเขาเล่นโปเกมอนโกหรือเปล่านะถ้าใครที่นั่งๆอยู่เนี่ยใครที่มีปลั๊กเยอะๆอย่างนี้นะครับผม <laughs> มีอุปกรณ์ power bank เยอะๆนั่งก้มอยู่กับโทรศัพท์นะฮะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ วันนี้นะผมน่าจะเล่นโปเกมอนโก นะครับเดี๋ยวเราเดินไปกันครับอัดคลิปอยู่ก็มีอยู่นะครับตรงนู้นนะแต่ว่าผมยังทำกิจกรรมไม่เสร็จนะเราไปดูกันเลยครับผมมาดูกันว่าจะมีใครเป็นผู้โชคดีได้โค้ดวันนี้ไปบ้างนะครับผมทุกคนตรงนู้นข้างหลังนะครับ ในศาลานะครับผมว่าเขาเล่นโปเกมอนกันนะผมจะไปถามเขาก่อนว่าถ่ายได้หรือเปล่านะฮะ
A few moments later.
ไปทุกคน ไม่ได้นะฮะ <laughs> ไม่สะดวกให้ถ่ายทุกคนตรงนู้นข้างหลังนะครับ ในศาลานะครับผมว่าเขาเล่นโปเกมอนกันนะผมจะไปถามเขาก่อนว่าถ่ายได้หรือเปล่านะฮะ <laughs> มีตรงนี้มีพี่หนึ่งท่านเดี๋ยวผมถามก่อนแล้วกันนะ โอเคครับผมตอนนี้เจอผู้โชคดีหนึ่งคนแล้วนะก็เดี๋ยวเราจะเอาโค้ดจากเนียติกมาแจกนะชื่ออะไรนะ
ชื่อต้นครับ
ครับเล่นมานานจังพี่โอ้โห สี่ ไอ ดี แล้ววันนี้
อ่าก็ตั้งแต่โปเกมอนเปิดเลย
โอ้โหฮะเว้นวันแรกเลยปะ
ใช่ครับ ใช่ใช่
ครับผมเล่นพอๆกันเลยแต่ผมมีเว็บไปช่วงหนึ่ง <laughs> ครับผมวันนี้ผมมีโค้ดจากเนียติกมาแจกครับก็ตามที่ผมประชาสัมพันธ์ในช่องนะอันนี้พี่รู้จักช่อง
ครับ
SmartMonkey ไหมฮะ
ครับเคยเห็นใน YouTube อยู่
เคยเห็นว่า <laughs> ครับผมอันนี้
ครับ
ผมมีคำถามง่ายๆครับสำหรับพี่นะครับลิซาดอนเป็นมังกรที่เก่งที่สุดใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ อืมจริงๆผมดูรูปทรงอ่ะซอนอนจริงๆเป็นมังกรนะเขาบอกว่ามันไม่ใช่อ่ะใช่
<laughs> มันน้องน่าสงสารน้องนะพี่
ใช่ใช่คือแบบบางตัวที่แบบไม่น่าใช่มังกรก็บอกเป็นมังกรนะ
เป็นมังกรต้นมะพร้าวเป็นต้น
ใช่ใช่ใช่มะพร้าวโลล่าเนี่ยเป็นมังกรเฉย
นะครับมะพร้าวก็เป็นมังกรได้สงสารลิซาดอน
ครับ ใช่ ใช่
ครับผมวันนี้ผมมีโค้ดมาแจกให้ครับพี่เดี๋ยวขออนุญาตเป็น
ครับ
ไอ ดี หลักพี่ก่อนแล้วกันเนาะ
ได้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 
ข้างล่างสุดเลยฮะรีดิม
อ๋อที่มีที่แค่กรอกโค้ดใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคได้รับเรียบร้อย
ครับได้แล้วฮะ เรียบร้อยนะครับผม
อ่า
นะครับก็วันนี้เป็นผู้โชคดีคนแรกของเราเลย <laughs> ครับผม
ครับ
ก็เดี๋ยวเราไปหากันต่อนะโอเคครับผมขอบคุณพี่มากนะครับครับผมครับ
ขอบคุณครับ
เรียบร้อยไปแล้วนะครับสำหรับผู้โชคดีคนแรกนะก็เดี๋ยวเรามาเดินหากันต่อนะครับผู้โชคดีคนต่อไปคือใครนะฮะโอเคครับทุกคนตอนนี้เราเจอผู้โชคดีคนที่สองนะครับที่เราจะเอาโค้ดจากเทนติกมาแจกนะครับผมมีคำถามง่ายๆนะครับไม่ต้องซีเรียสเรื่องคำตอบครับผมแค่อยากฟังเฉยๆนะเอางี้ก่อนเราเล่นมานานยังไง
ก็ตั้งแต่สองพันสิบหกอะครับ
สองพันสิบหกเกมเปิด
ครับ
starter ตัวแรกที่เลือกคือตัวอะไรฮะจำได้ไหม
โอ้โห
ต้องจำได้ดิจำได้ไหม
น่าจะ น่าจะเต่า
เต่าใช่ไหมครับผมเลือก ฮิโตคังเงะ <laughs> ครับผมมาวันนี้เราโค้ดมาแจกกันนะผมเดี๋ยวเราแจกไปเลยนะครับหนึ่งรางวัลนะเรียบร้อยไปแล้วนะฮะเดี๋ยวเราไปตามหาผู้โชคดีคนต่อไปกันนะตอนนี้เราถ่ายรูปแป๊บนึง bye bye กล้องหน่อย <laughs> เย่ทุกคนผมเดินหามานานมากตอนนี้ได้ผู้โชคดีคนที่สามแล้วครับผมนี่ก็อย่างที่บอกนะเราจะมาโค้ดจาก Niantic มาแจกให้นะครับผมพี่ชอบโปเกมอนตัวไหนที่สุดครับที่พี่ชอบ
ถ้าชอบที่สุดใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ชอบลิซาดอนครับ
โอ้ชอบเหมือนผมเลยทำไมพี่ชอบลิซาดอนนะเพราะน้องไม่ได้เป็นมังกรใช่ไหม
อ๋อนาคอนด้าครับ
โอ้
<laughs> เล่นเขาเล่นครับมันดูเท่ดีครับ
เท่ดีนะ
ยิ่ง Shiny ตัวสีดำนี่คือแบบ
โคตรเท่
ใช่ใช่ชอบครับ
ครับผม มาเดี๋ยวผมเอาโค้ดแจกสักครู่หนึ่งนะครับ แรกเลย เย้เรียบร้อย
โอเคเรียบร้อยครับได้แล้วครับขอบคุณครับ
<laughs> ครับผม ขอบคุณครับ bye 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 กล้องกับปิดกล้องนี้ก่อน <laughs> เจอผู้โชคดีคนต่อไปแล้วนะนี่รู้จักผมด้วยเมื่อกี้ทักผมก่อน <laughs> แต่ใจร้ายมากเลยบอกว่าดูช่องผมผ่านๆเนี่ย <laughs> ครับผมตอนนี้เรามีโค้ชจาก Niantic มาให้นะครับก็เป็นโค้ชที่อยากจะให้ผู้เล่นออกมาเล่นกันเยอะๆนะครับมีคำถามง่ายๆ นิดนึงนะก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรแล้วก็ถามว่าโปเกมอนที่รู้สึกว่ามันน่ารักที่สุดในเกมเนี่ยตัวไหนครับ
น่ารักที่สุดแล้วครับ
เออมันน่ารัก
โทเกปี้ครับ
โปเกปี้เหรอแต่ร่างสุดท้ายนี่ไม่น่ารักเลยนะ <laughs> โอเคครับผมมาเราแจกโค้ดกันเลยนะฮะตอนนี้ใช้ iOS หรือ Android ครับ
ใช้ iOS ครับ
iOS เหรอ iOS ต้องเข้าเบราว์เซอร์นิดนึงครับผม search ว่า Pokemon Go เว้นวรรค Redeem ครับได้ครับ ขอเข้ายัง
เข้าแล้ว
รอแป๊บปั๊บปั๊บมาแล้วทีเลยเรียบร้อยครับผมก็พี่ฟักไข่รัวแล้วก็อีเวนต์นะครับโอเคครับผมยังไงขอบคุณมากนะครับ
อ๋อ โอเคครับ
bye bye กล้องหน่อยเอ้ bye bye เจอกันใหม่นะครับเราเจอผู้โชคดีคนหนึ่งนะวันนี้ออกมาเล่นคอมูแซนนะครับผมครับเล่นโปเกมอนมานานยังฮะ
จริงเล่นภาคหลักทุกภาคแต่ว่า Pokemon Go ก็เล่นบ้างไม่ได้บ่อยครับ
อื ม อ๋อครับ
ช่วงนี้ก็กลับมาเล่นอีกรอบหนึ่งใช่
กลับมาเล่นนะแปลว่าวันแรกๆนี่น่าจะเล่นเลยตอนออกใหม่ๆ
มัน ใช่เล่นเลย
อ่าแบบเหมือนผมเลย <laughs> ครับช่วงนี้ก็กลับมาเล่นเนาะสนุกสนุกครับผมโอเคครับอยากถามคำถามหนึ่งครับ
ใช่ ครับ ครับผม
โปเกมอนตัวไหนที่คิดว่าเท่ที่สุดครับผมเอาเท่เท่
เท่
ไม่ต้องสนความเก่งเลยเท่ที่สุดในความคิดเรา
เอาเท่ครับ
ใช่
เอาตัวที่ชอบเลยกันตัวที่ชอบเป็นเป็นเกรเซียของร่างพัฒนาของอีวีครับ
อ่าตัวที่ชอบ เกรเซีย อีวุยของล่าง
ใช่น้ำแข็ง
น้ำแข็งอ๋ออีวุยน้ำแข็งนะครับผมโอเคครับผมอันนี้ก็อย่างที่บอกนะเรามีโค้ดจาก
ใช่
Niantic มาให้นะ
ครับ
สำหรับคนที่ออกมาเล่นนะครับผมมาโอเคครับผม bye bye กล้องให้ด้วยนะฮะ
โอเคครับ
<laughs> โอเคเอาไว้เจอกันขอบคุณหน้านะครับขอบคุณมากครับโอเคครับทุกคน
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
วันนี้ก็น่าจะประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ได้แจกโค้ดไปอย่างที่เห็นนะเดี๋ยวผมจะอยู่อีกสักพักหนึ่งนะครับขอแจกโค้ดแบบออฟไลน์ไปก่อนนะครับผมนะใครที่เจอแล้วก็เล่นโปเกมอนโกผมก็จะแจกให้นะครับอย่างที่บอกนะสำหรับกิจกรรมเดือนหน้านะครับจะมีโค้ดมาแจกหรือเปล่านะครับยังไงก็รอติดตามกันได้ในช่องเลยนะครับผมก็อาจจะโพสต์ก่อนวันสองวันนะเพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะได้โค้ดมาตอนไหนนะครับผม <laughs> ก่อนอื่นก่อนที่เราจะจบไปนะฮะเราจะต้อง อีโวก่อนนะเป็นอ้าว Shiny มา <laughs> ผมไม่ได้เปิดน้ำหอมนะครับน่าจะไม่ได้เล่นต่อนะครับแต่ว่าเดี๋ยวรอแจกโค้ดอยู่เท่านี้นะครับมาก่อนอื่นเรามา อีโวปิดคลิปกันก่อนนะเราต้อง อีโว Shiny นะฮะโอ้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ทุกคนผมได้ไปนานมากแล้วครับผมร่างธรรมดานะฮะ นี่นะฮะ ตอนนี้เรามีสิบเจ็ดตัวหักออกไปสองตัวนะครับใช่ไหมสองตัวแรกนะครับผมเราได้ทั้งหมดสิบห้าตัวนะสามชั่วโมงนะฮะคือออกมาเดินเล่นมันก็ยังได้เยอะอยู่นะแต่ว่าใครที่ไม่ได้เดินเล่นวันนี้เปิดน้ำหอมเดียวมันจะออกน้อยมากๆนะครับโอเคแหละเยอะอยู่นะครับแล้วเราอีโวไปเลยหนึ่งตัวนะครับวันนี้เราอีโวสองตัวปิดคลิปกันนะผมชอบเก็บทุกร่างนะครับแต่ตอนนี้เราอีโวได้แล้วเพราะว่า Event นี้เราก็ได้เยอะอยู่ <laughs> แซนธรรมดากี่ตัวเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับผมห้าส่วนแซนที่เป็นอโลล่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบตัวโอ้โหสิบตัวกับห้าตัวครึ่งๆเลยนะโอเคต่อไปเราอีโวร่างอโลล่าหนึ่งตัวนะครับเดี๋ยวลองดูว่ามีสามดาวหรือเปล่านะครับผมมีอยู่นะครับครับตัวนี้แล้วกันตัวนี้เหมือนจะเก่งกว่าใช่ไหมเอาเป็นว่าตัวนี้แล้วกันนะฮะเก่งกว่าหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> เหมือนถ่ายรูปวันนี้จะมีพิเศษสุดๆนะครับผมเดี๋ยวผมต้องถ่ายรูปกันนะเออมันจะออกมาเฟรมคู่กันเลยทุกคนเดี๋ยวเราถ่ายรูปกันนะครับผมมาทุกคน นี่เป็นรูปที่ห้านะเห็นบอกว่าจะมีรูปพิเศษไม่รู้จริงหรือเปล่านะฮะหรือผมโดนแกง จัดกรอบนิดนึงนะผมจะต้องเอาเตี้ยๆนิดนึงนะฮะถ้าผมจะโพสใน ไอ จี นะผมเพราะว่าผมโพสเป็นสี่เหลี่ยมนะฮะ ยังไม่มาเลยอ่ะมันเป็นรูปเดิมทุกคนทำไมบางคนเขาเหมือนมีรูปแปลกๆด้วยปะอ่ะเดี๋ยวลองอีกรูปหนึ่งว่ายังมีอยู่ไหมหรือว่าจะถ่ายได้เยอะกว่าห้ารูปเพราะว่ามีสองตัวนะฮะ สังเกตว่ารูปแรกที่ผมถ่ายไปเป็นน้องแซนที่เป็นอโลล่าเนาะรอบนี้เป็นน้องแซนที่เป็นธรรมดานะคันโตนะครับผมเดี๋ยวลองอีกรูปหนึ่งนะครับเมื่อก่อนมันตอนเล่น Android มันทำให้ซ่อนหลังเก้าอี้ได้นะแต่อันนี้เหมือนมันซ่อนไม่ได้เลยอ่ะทุกคนไม่มีแล้วว่าทำไมผมไม่ได้รูปพิเศษอ่ะ <laughs> โอเคผมสำหรับวันนี้ก็เท่านี้ก่อนแล้วกันนะฮะขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังนะครับผมและที่ขาดไม่ได้นะขอบคุณ supporter ทุกคนที่สนับสนุนช่องเราในการทำคลิปนะใครพอมีกำลังอยาก support ช่องเรานะกดปุ่มจอยหรือปุ่มสมัครด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผมนะกดเข้ามานะครับผมผมมี Discord ให้สำหรับ supporter ที่ active อยู่นะครับผมมาคุยกับผมต่อใต้นะสัพเพเหระวันนี้ไปแล้วนะขอบคุณคนดูทุกคนอีกครั้งนะครับสวัสดี